ครับผมก็ เดินต่อไปนะครับ ไม่รู้เสียงจะเป็นยังไงเนาะเนาะ ผมยังไม่ได้ พวกตลับเทปต่างๆนะครับ นี่ โอ้เขาลุมอะไรกันเดี๋ยวดูนิดนึง รู้สึกจะเป็น กางเกงเสื้อผ้านะครับลุมกันเต็มเลย ลุมเยอะมาก <laughs> ขายอะไรเดี๋ยวรู้ อ๋อเป็นเสื้อผ้าของผู้หญิงนะครับ ก็ลุมกันเยอะนะครับ ก็ร้านไหนขายดีก็คือลุมกันอย่างเงี้ย พระเครื่องนะ เดินเดินก่อนนะครับเพราะว่าคนเยอะตรงนี้ นี่กางเกงนะครับ ยี่สิบบาทนะครับผมนี่ โอ้ ยี่สิบเกรดดีอยู่นะเกงยีนเนี่ย ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ยี่สิบนะตัวละยี่สิบนะหกตัวร้อยนะครับ ก็ยังใหม่อยู่นะ อันนี้ห้าสิบบาทนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเดินไปข้างในนะครับผม เอ่อส่วนนี้ที่ผมไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับก็คือเป็น ตลาดของกินนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคครับเดินต่อไปนี่เขาลงอะไรกัน อ๋อเป็นพวก โทรศัพท์รุ่นเก่านะครับ เป็นโทรศัพท์เก่า ลุมกันเยอะเลย พวกสายอะแดปเตอร์ต่างๆนะครับพวกหูฟังเก่านะครับและพวกรีโมทนะครับนี่นะ รีโมทรองเท้านะครับ เทปเก่านะครับ ข้างในเลยเป็นกองๆเลย เนี่ยบรรยากาศนะครับผม ซึ่งฝั่งโน้นก็จะเป็นขายของกินนะครับฝั่งหนึ่ง แต่เราเดินฝั่งริมนอกก่อนนะครับ เขาก็เริ่มเปิดไฟกันแล้วนะครับเป็นบางส่วนนะครับ คือมันพอเริ่มจากห้าโมงหกโมงก็เปิดไฟกันแล้ว นะ ตรงกลางนั้นก็น่าจะเป็นพวกเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้ามือสองนะครับ นี่อย่างพวกนี้ห้าสิบบาท ยี่สิบบาทห้าสิบบาทนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกรดที่ อ่าใช้ได้นะครับแปดสิบเก้านะครับเสื้อ เสื้ออะไรอะสงกรานต์นะครับสงกรานต์ นี่ โคมไฟ ปิ่นโต กากระติกน้ำร้อนนะครับ เตา ลมนะครับเป็นพวก พวกนี้น่าจะเป็นของสะสมนะครับ หินต่างๆนะครับผม
อาพอด
อ้าว <laughs> นึกว่าใครทำไมมาถึงเนี่ย
ก็อยู่นี่อยู่แถวนี้
โอ้เอาอยู่แถวนี้เหรอ
ของสอง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
สบายดีครับ
สบายดีครับผม
ครับ
แล้วแล้ว ไม่เห็นมาตลาดนี้เลย
ก็เนี่ยเพิ่งมาได้สามสี่อาทิตย์
อ๋ออ๋อมาผมมาเรื่อยตลาดเนี้ย
ครับ
โอเคครับ
แล้วตลาดไทยไม่ได้ไปไม่ได้เข้าเลย
นะ ตลาดไทยวันพฤหัสผมหมดสิทธิ์ผมทำงาน
อ๋อ
<laughs> มาเฉพาะวันหยุดไง
ครับผมครับผมครับ
ครับครับครับผมโอเคครับขอบคุณครับพอดีเจอ อ่าคนที่เขาขายของเก่านะครับ เนี่ยครับ ก็เจอกันทุกตลาดนะครับถ้าดูคลิปผมนะครับใครบ้างไม่รู้จัก อ่าตลาดของเก่าตลาดมือสองนะครับต้องบอกว่าอ่าติดตามทางช่องผมนะครับพจน์คนยโสนะครับหรือว่าเพจนะครับ อ่ารับชมทางเพจได้นะครับผมก็จะลง หลายช่องทางโอ้โหน้องขายอะไรเนี่ย <laughs> ขายลื้อๆนี่ลูก คงไม่ได้ขายนะครับดูดูท่าทางน้องเขา เนี่ยนะครับ ของเก่าจริงๆนะครับต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ คันเบ็ดก็มีนะครับเดี๋ยวเดินต่อไปนะครับ วันนี้ผมอาจจะถ่ายวูบไปวูบมาต้องขออภัยด้วย ตลาดนี้ก็ถือว่าเป็นตลาด ใหญ่นะครับตลาดใหญ่ที่ของเยอะนะของเยอะมากเลย นี่รองเท้ารองเท้าเนี่ย ก็ลุมรองเท้ากันนะครับ โอ้ นี่เขาลุมรองเท้ากันเยอะเลย เห็นไหม มือสองมือสามนะครับแต่สวยนะสภาพสวยอยู่เลย ตัวการ์ตูนนี้ก็มีทุกตลาดนะครับคือเป็นโมเดลของการ์ตูนนะครับ โอ้ อันนั้นมันเป็น อ๋อ อันนั้นนึกว่าเป็นเตาแก๊ส มันไม่ใช่นะ อันนี้มันเป็นที่เก็บของนะครับ แต่ทำเป็นเหมือนเตาแก๊ส คือเอาเตาแก๊สมาดัดมาโมดิฟายนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นแก๊สปิกนิกนะครับ โอเคครับ เดินต่อไปครับผม นี่ก็ <laughs> คือมีทุกอย่างเลย ลูกกลิ้งยังมีเลย เดี๋ยว โอ้ อันนี้ อันนี้โทรศัพท์เก่านะครับ โทรศัพท์เก่า คอมเก่า แท็บเล็ตเก่านะครับ เขาจะซื้อเอาอะไรมันนะครับ แบบนี้นะ พวกสายอะแดปเตอร์ต่างๆนะครับ นี่ โอ้ เยอะเลย เยอะมาก โอเคครับ เดินไป นี่ครับ ก็แนะนำนะครับ วันอาทิตย์นะครับ มาเดินได้นะครับ มาเดินได้วันอาทิตย์ ผมมาวันอาทิตย์นะครับ ยังไม่ทั่วนะเนี่ย เดินไปเป็นบางส่วนหนึ่งนะ นี่ โอ้ เต็มเลยนี่ อันนี้ฝั่งด้านหลังนะครับ ฝั่งด้านหลัง เอ่อ ถ้าเดินก็ต้องเดินทะลุมาให้ถึงนะครับ เพราะว่าบางทีก็เหมือนกับเราเดินไม่สุด แล้วมันก็จะไม่เจอนะครับ นี่ เห็นไหม โอเค ครับ เดินซอยที่สองนะครับ ซอยนี้ โอ้ นี่ดูบรรยากาศนะครับ ข้างในนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมลืมเอาไมค์มานะครับ เพื่อนๆก็เสียงอาจจะไม่สบายหูสักเท่าไหร่ ต้องขออภัยด้วย ผมอาจจะ อ่า จะต้องเร่งเสียงขึ้นอีกนะครับ เพราะว่าผมใช้ <laughs> small talk ในการ อ่า อัดเสียงนะครับ อาจจะ อาจจะเบาบ้าง หรือว่าเสียงไม่นุ่มไม่นวล ต้องขออภัยนะครับ นี่เขาลุมกันจริงๆนะ โอ้ คืออะไรเนี่ย มันเป็นรองเท้านะครับ มีทั้งรองเท้าเสื้อเก่านะครับ เออ ดูแล้วมันเหมือนมันไม่เก่านะ เหมือนมันเป็นของที่เขา เอ่อ ค้างสต็อกนานๆนะครับ โอ้ คนลุมเยอะเลยเนี่ย เห็นไหม โอ้ ตลาดเดอะมิลล์นะครับ วันอาทิตย์นี่ รื้อได้รื้อไปเลยเนี่ย รองเท้าเสื้อผ้า อันนี้จะเป็นพวก เนี่ยนะครับ คนเยอะมาก คนเยอะจริงนะครับ ดูสิครับนะ นน <laughs> ต้องบอกว่า <laughs> คือ ของดีมันอยู่ในนี้แหละครับนะครับก็เป็นเสน่ห์ของตลาดมือสองนะครับตลาดนัดเดอะมิลล์รังสิตนะครับ ปทุมธานีนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเออเขาลืออะไรกันนะครับอันนี้คือ ขุมทรัพย์ของคนที่เขา อ่าชอบเดินตลาดแนวนี้นะครับผมเห็นไหม โอ้โห ครับผมการเดินตลาดมือสองนะครับก็ข้อดีคือ เราสบายใจนะครับเราเดินเล่นเราดูของที่มันอ่าบางคนอาจจะไม่เคยเห็นหรือว่าของเก่าที่เราอ่าตามหานะครับนะ อย่าบอกว่ามันไม่มีค่านะครับ ผมมาเดินบ่อยๆแล้วผมรู้สึกเห็นคุณค่าของมันนะ เนี่ยเห็นไหมถ้ามันไม่มีค่าเขาจะมาขายทำไมเนี่ย ดูสิ เนี่ย เต็มเลยเนี่ย จักรยานเก่านะครับจักรยานมือสองสามพันกว่านะ เป็นของอะไรไม่รู้ นี่ พวก อะไรรถนะครับ รถยนต์มั่งมอเตอร์ไซค์มั่ง โอ้เยอะวันนี้วันนี้ของเยอะนะขนาดฝนตกนะฝนตกไปรอบหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับผมอาจจะไม่ได้เดินทั่วนะครับคือบางบางจุดผมก็จะไม่ได้ถ่ายนะครับ กลัวท่านผู้ชมเวียนหัวนะครับคือผมวูบไปวูบมานะครับ โอ้ของเล่น ผมนึกว่าเสียงอะไรนะครับนี่ โอ้อันนี้เครื่องเสียงเก่า อันนี้น่าจะเป็นพวกเครื่องเสียงโบราณนะครับ ถ่ายภาพเก็บไปบ้างนะครับ นี่ ตัวการ์ตูน ตุ๊กตานะครับเป็นโมเดลของ วอลดิสนีย์ก็เยอะนะครับ นี่ตัวตุ๊กตูนตัวเล็กตัวน้อยรถ เหล็กบ้างนะครับของสะสมสำหรับคนที่ชอบสะสมนะครับก็ หาไม่เจอให้มาหาที่นี่นะครับอาจจะได้ครบนะครับ ผมเดินจนปวดขาแล้วแต่วันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าฝนตกนะครับกีตาร์เก่านะครับกีตาร์มือสอง
อ่านหนังสือให้ออกนะ มีชื่อนับเงิน วกรุง